เน็ตค้างหรือเปล่า ค้างบ่ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะทุกคนจ้า เข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อ เสื้อมันมีแขนเดียวหรือว่ามันทรงนี้มันทรง ก็มันทรงนี้เจ้าจะแม่น โอ๊ย จะแม่นบ่ทันไหม มันมีแขนเดียวจ้า มันเป็นสไตล์เขา เน็ตไม่อั้น แต่จ่ายค้าง แต่จ่ายค้างยังไงเอ่ย เน็ตไม่อั้นแต่จ่ายค้างอย่างเงี้ยเหรอ มีดอก ระดับใด อย่างเก่งกะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ข้างห้องเท่านั้นล่ะ อยู่ลาดพร้าวบ่ บ่จ้า อยู่อยุธยาค่ะ